ชูกตาลูกขอบตายชูวแจ้เงินมาชูเอาเงินมาเอาเป็นล่ามเป็นล่ามเป็นล่ามเมียเสือจิ้มแล้วเล่งจิ้มมึงดูขอบใจเอฟซี C, ผู้มีน้ำใจแบ่งปัน ขอบันดาลให้สร้างหลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธาบุญนําพาได้มาห่วมทาสบ,บายดีสบ,บายดี FC พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ ก็ยงินดีตอนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนอกน้อยบ้านนาเส้นนกาเส้นเคยนะทุกคนเนาะหลังจากที่เราได้หับขา้าวหายไปเนาะก็มาอันนี้ก็ข้าวดี่อยนึงทีบาวาดัดบาวัดกับพายออกมานะสบายดีเลยสบายดีสบายดีเนยซ่องมือซ่องมือนกซ่องมือ cho bọt to Hết ăn hết xong mưu ăn ao Lòng lòng ao mưu chúm gần Nún Nún À lòng lòng hết hả bao vát bâng đù Nóp sao bài đi này hết vật đầy À lòng lòng hết hả bao vát bâng À nhầm ao mô mô nhầm ao mô mô Nóp ăn nóp hết sao bài đi này hết sao đạc cậu Nè Yeah Bâng ăn Bâng bao nôn vậy hết ăn Áo nóp hết sao bài đi bưng đù นี่เฮ็ดวันนั้นลองเฮ็ดวิ่งดูฉะนั้นก็ได้สมัยก็ได้เอ๋บ่ต้องต้องได้ส่องมือได้ส่องมือส่องมือนบกันจังได้จังเม่นอย่าห้ามาวันนี้ก็ไปซื้อเอาเหล้ามาเนี่มานี่มาเราไปซื้อเอาเหล้าอันอันยอมเมื่อกี้นี่น่าเล้าเออโอ้บ่ต้องกินไรเด้อนี่เอาอันปอกเหล้าเนี่ย งไว้ไปกินอยู่ป้าเดเอากินอยู่นี่เอบ่ไปกินอยู่ป้าเดเอออยู่นี่ก็อยู่นี่อยู่นี่หาอันไอ้นมื้ออื่นมื้อือไอ้นมามือแล้วมื้ออื่นนี่แล้วเฮามือแล้วไปยแฮวบ่บ่อยู่นีไอ้นบ่ยแฮวลมื้อตึงมาเออๆๆแม่นมื้อตึงมาได้อือเอมาออกมานํามีใได้ออกมานํากันน่ะ โอ้แล้วผู้หญิงนุกขันมันก็มาก่อนแล้วเขามาลหลัง,ลงอันนี้มาตื่นมาสามสิบมาแล้วตัวชิเอาเรากินไ,ได้ได้อย่างแด้ออกมากนะ่ะโอ้ยมาละละมาละละต้องมาซื้อเล้าออโอ้เอาอันเล็บมือ,อยัง่าเป็นสินั่นนั่นัน,น,นไม่หินหรอกกอกปูไม่หินเยอะขับอันเ<ำ>จอกปูเราอันมาหินทับมือ,อ เจ็บบ่เจ็บโอ้เจ็บอยุ้ยน้ำห้อยได้ได้ปูบ่วะได้ปูหน่อยเดียวมันเจ็บมือปะอือได้ปูหน่อยเดียวแล้วเจ็บมือป้าเอ้านู่นอ่ะคุณเอออีคุณนั่นน่ะโอ้ยคุณโฟโตหละโฟไปละโบแม่นอีคุณเป็นน้องไอ้น้ำ พวกกกพวกไปบบแม่นเออเป็นพี่น้องกันนี่ก็ว่ายกวอล์รินปกเป็นยังแหละเออเป็นเป็นพี่น้องกันเอออันนี้แม่นเป็นเอ้ยพะอันนั้นเป็นอ่าอ้าวเดี๋ยวอันไปเบิ้งเม่นง่ายก่อนเด้อ anh ở ma te 2 con, rồi anh năn, khẩu anh hô bún thay đi chưa xạ, uân cục mọc mua, khẩu anh năn bỏ, ừ, anh bắc miếng không nói, anh ừ, bắc không nói thấy bỏ, bỏ, anh mình oh, hay nhắc đây miềnh na, ế, năm nằm hò nĩa. เออยจาดอันเจ้าหั้นนี่ไปเราอันส่วนกันลงมาเด้อจากเขที่บออยู่ตีเขาจิไปห้ายำเบื้องเฮ้วจะอันจะได้ไปบุญกองเขาโกบุญเขาบอไปไปที่เอกกับอันคนไทยกับอีกขิงกับอันเอือยเขาไอ้มตดไปเจ้าผู้ไปแล้วอันไม่ไม่ทำมตดไปใส่แล้วอยู่หมาบอกอันบอกให้อันมาอยู่นี่ฮั้วปู่มาอยู่นี่ฮะ ลุกนี shorts, ่ไปมืออื่นมาลุกมากันหนีแล้วแมวมิดน่ะอืมเธอลิกันมาเด้อนัวอเม่นกย่างอยู่นําเด้อนัวอเม่นกย่างอยู่นี่เด้อฮัลโหอยู่นี่เราฮหอันบ่าววัดนี่ไปบล็อกข้อบุญไทยลงมาเอาเนาะฮัหบ่าววัดนี่บล็อกข้อบุญไทยฮัลนลงมาลงมาฮะอันไอ้น้ำอื้นมืเฮ่อไอ้น้ำก็มาฮอดอือแล้วอันไอ้น้ำจะได้ไปอันออกมาลรวไอ้น้ำจะได้ไปเอาเครื่อง เอาเครื่องอยู่อันบนอันบนเก้าไอ้น้ำไปเแล้วนี่นะอันมีเครื่องระล่ายแบบนั้นนะเขาอันมีเขาเอาเครื่องให้อีกเราจะได้ไอ้น้ำจะได้ไปเอาไปเอามาแล้วถ้าเอามาซอกเอาขึ้นงามๆามพื้นไดอุ่นอุนเอานุ่งเอาห่มอุ่นเออเด้อก <c oughs> ็มอมอคอยใหดบุญแล้วเออมาบุญแล้ว <c oughs> จากน้อยกะจากน้อยกะบุญอันบุญแล้วก็คนทไทยแดกับอีกคิง อีมิดกับอีเอเข้าไปเน,นี่ยภาวาลงมากยูธาผัวอีกคิงไปยํำเบื้องแฮวไปย้ำติดบนป,ง,ปงหันบงเข้าทึ่ก็แล้วก็มุดตึงเข้ามาแล้วอ่าบรรทัดเหวกขมานี้โธมานีโอ้ว่ไดดไปพุ่นแลยมานี่โอ้โอนี่ค <ไป S 2> ันอันคันมานี้เรยเายังเฮออันลูกหาไข่เราเฮอบอกเฮอบ้านนู่นนี่โทรหาลูกเด้โอโทรหันลูกว่าเอออัน อีพ uh, ่อได้ชิ้นหมูมาพ่อไปขายได้เสร็จแล้วลูกจะหาไปขายเด้อไปขายฮะพอโตอีกขิงหักกินข้าวอิ่มๆก่อนคอยเมื่อก็ได้หักกินข้าวกันกินข้าวกันเบาเบานุ่นกำลังนึ่งเขาวกำลังนึ่งเ้าเอาเดี๋ยวอันไปหาเม่นง่ายก่อนเด้อไปเบิ่งเม่นง่ายก่อนไปทุกคนไปเบิ่งเม่นง่ายกันเป็นไฉได้เนาะมาวางหันกัเบากั บยักน ok uh, oh, no. um uh, ั่นปานได๋แล้วก่ออ้มีตักเผ็ดอุ่มนันไปบิงเมนูยังว่านั่นเนาะมาวันนันก็ว่าบัยักหูควมเฮาปานได๋แบบอู้มีเเพิ่นเอาเครื่องมาอันยังเอาเครื่องมาป้าแบบนี้น่เครื่องมาตากบ่ นอนลงงปาดุเป็นหา่าทั่นเองสบายดีเม่นนกยืนอ,เอ้อนอเยอลยสบายดีไอ้บุญลอด ไอ้บุญรถคนรออีเมติกเจ้าหลับบ่เมติกไอหลับบ่อ่าแม่มาฮอตจะช่วยหุ่นเออฮำมาฮอตไม่ช่วยเออกินข้าวแล้วกินข้าวแล้วเออาหากันควาชิ้นหมูอันลูกเฮาซอลี่มาเนี่ยเนี้ยเออซอลลี่อัน ไข่มะเครือเมื่อวานนี้ได้แปดสิบเจ็ดพันลูกไปพาไปซื้อสินมู่โลเกาสิบอ่าใหเอ,อ้ไปเที่ยบุญมีไปอันอีเม่ออกมาคู้เดียวอ๋อมา่เดเยวกับใคาไอีวาดกับมาเออมาอีเม่กับอ่อบาวาัตหน้าออกมานำกันเนาะอืมว่านำกันแล้วอัน,อน แล้วห่ามากอนเราไปเช่าก้อนแล้วอายห่ามาหลยหลังเออ <c oughs> แล้วหอบุญไทยกับอันลุกมุกเด้เอ้าดุนไทยกับบามาไปหุน้นไปมมดแล้วเออใช่ไปบ่งไส้เน,น,น่อัน <c oughs> อีแม่มยูนีฮ่าเด้อยูนิฮ่า้ราฮักประวัติท่านาไปบอกห่อบุญไทยกับน้องมุกลงมาหา้หาเอายูนี่อัน ເຮົາຈະໄດ້ກຽມເຄື່ອງຈັກໜ້ອຍຊິໄດ້ໄປອັນບຸນໄປໄປນໍາເດີ້ເຂົ້າໄປພຸ້ນເດີ້ລົງໄປພຸ້ນເຂົ້າບໍ່ໃຫ້ອັນເຮົາບໍ່ຫວັດໄປຊ້ອນເອົາເຂົ້າໄປຄັງແບງໂອເຂົ້າໄປພເຂົກັບລູກເຂົປບຕແລວພ່ກອີ່້ອັນິປເນືອ เออแล้วอันบ้านั้นเราเข้าเอื้นกันมาเอาแล้วมืออื่นมือหืดแล้วลูกบุญนำจีมามาแล้วลูกบุญนำจะเอาเครื่องเมียงมาหอมเออเอาเครื่องมาฮะก่วนแม่ดึงห่มแม่บุญมีกระแสนีนกอติ๊กมัดดึงเดี่ห่มเข้าในกอด จ็บหัวอืมไม่เจ็บหัวกอนนะลูกอ่าสาลีก็กมาเมแก้วไปนั่งดินั่งลิ้นโบโบได้อย่างมากเลยมีมีเขากินโบยุนนะ่ะอ่อยอพุนบ่นมีเขายอพุนบ่นมีเขาแล้วมืออันมือใดแม่จีเขาไปนะ่ะแม่มาเอมาเข้าแ่้ Lúc cụ đại chưa mà hàn để mẹ buồn oh, đi buồn đi bọn <laughs> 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 bọn <laughs> <laughs> lúc bọn đi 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 bọn đại bọn đi bố đi bọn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  đi เราเราแยกได้ท่านฝีไใช่ปแล้วบบอกลูกแล้วบอกลูกแม่ลูกจะ่ชื่อเอาเอาฮานเอาเฮต้นพ่อเขาบอกแล้วเขาบอก่าจะใครบอกบมื่กี้นละตอนตอนวันเด็กขา้นมาตอนโหแเลยบบอกเอตอนลูกฮันลูกเจ้าโทรก็บอกฮันแล้วมาฮัน บิ้งันหาว่าบอบรหัด้เมื่อเถอกะจีซีอันเบนั่นจีซี่เข้ามาให้มันบอมีเบอร์เอวยนุ๊กเออสัลีมีสัลีเอื้อยนุ๊กเบอเ์อ่ะที่เอยเบอร์ไอ้แก้วอือแล้วโหฮะไอ้ขี้แก้วนี่ยแม่อยากนอนป้าจอหนงาตีควเนี่ยจับแม่นี่ป้ามีเงินไหลขนาดว่เบิ้งเขาได้ ลองนับมาเบิ่งดูบ่บ่ลองนับเบิ่งดูมีมีใบหยังแด้บหยังแด้ฮู้จักบ่จับออกมาแม่ลอีบอกใบหยังน่ะบ่นับเอ๊นับบ่เป็นเป็นเนาะันเป็นกันนับโอ้เป็นเจ้านับบ่เป็นกนเาซัมอก 72 23โอ18ซื้อลาก็เมาบ่เมาเมาย่างไปก็ล้มบ่ล้มแหบ่บ่ได้ยกบ่วัดจักเฮือจะให้มายกเนี่ยเลยม่วนเนาะยกบ่วัดสมห ợ p อ่าไอ้นำเพิ่นว่ายกบ่วัดใคักขนาดม่วนยกบ่วัดจห้ได้ยกบ่วัดนี่เนาะ วายโยตี S <S ้คูนน nah ั่นเนี่ยฮู้ฮันยกแต่ไอ้บุญน้ำฮาน่ะยกแต่ไอ้บุญน้ำโยกแหละเรียบร้วป๊าได้ชุดทหารบักโลโลเทสเทสเออมามาช็อกเอเมียคนเล่าอยู่ที่บอกป๊าอยู่ในห้องมีอย่างเด้นะ pơ <laughs> <laughs> này nơi đi đâu rồi Rồi cho bố áp nằm này Bố tông lại đâu Áp nằm Nè mẹ Anh mẹ chạy ở đời khương Nè được นอนนี้นอนนี้มันหนึ่งมาแล้วมันหนึ่งกือเฮ็ดคำบุญแล้วอนอนนี้นนนจังเลยเฮ็ดบุญเขาก็เจนกินบุญอยู่ฮีโอกินบุญจากเนยเขาเฮ็ดบุญโลกินบุญอยู่ฮีโอนอนอยู่นี้เฮ็ดบุญสลองจังเอยเราก็จะได้ไปขุดมันนี่ขุดมันคันหูดาวโบไปขุดแล้วหุนันโบได้เงินเดอคันบาวัดอยกได้เงินเรามาขุดนำเข้าชิลงมาอยู่ท่าบนทางเก้า อืมาเอันไอ้นำมาเราจะได้ไปอัน้ากันขุดหนทางเขาไปหาส่วนเนาคันแดกขุดหนทางเขาไปหาส่วนแล้วก็จะได้ขุดมันออกมาไข่คันหได้ขี้คานคันหได้าโบขุดมันนําเข้าหุนั้นโบได้เงินคันหุด้ขุดฮันเราจะแบ่งเงินทันซ้ำกันซ้ำกันอืมจะได้แบ่งเงินฮะนนี่แชโบขนมหนึ่งหูอันหุด้เอามาหัง นำเอื้อยเฮานอนเอื้อยอีนกเดี๋ยวๆลิๆเอ้ยนกอีหำแม่นอันบ่าวนู้นอันเอามาหาซาวติ๊กหรือว่าอันซาวลีอันเอามาหาซาวติ๊กน้องนี่จกเอามามาเฮืนนโอ้เอ้ยนกบ่านู้นเอามาหาพอพกั้น่ไปหึแยกับลูกหันว่าจับเอาโอ้เอ้ยนกวางแฮนเฮาบักดีๆเอ้มือนีลืมแล้วบ่ได้ือเอายาซองอ้ายบ่ลืมแล้วเง้ ท <ih az violin beeping warfare> <boat> ิ่เจาหนี <Amen> ่เอายองหนุกมาคอมเมนต์ผู้สาวผู้สาวแปะลูกแปะบรรณาอุ้มมาที่มาเรามาจุดเนี่ยที่มันกินเก่าแล้วลูกมามันตุ่มเนี่ยเจ้าอยู่นี่ถ้าว่าผู้สาวบรรณาอุ้มลุกมาแปะบรรณาอุ้มที่มารถจักมายาเบื้องผู้เบาเนี่ยอันเมื่อกี้นี่นะเอ้ยน้องเห็นเห็นเอ้ยน้องขี่รถมานั่นเราขึ้นว่าผู้สาวมาโวยเงี่ยโวยนี่บอกว่าวิวอ่ะ จ้าเจ้าคิดว่าผู้สาวมาเออเอ้านี่กินเหล้าไล่กับบ่ฮู้ฮอดลูกฮอดล้านตัวเองเออบ่ต้องกินหลายโอ้นี่นี่ลูกจิว่าสุฟังเบานู่นกินเหล้าลายแล้วหามาอีลักเอารถิงมันเนี่ยอีลักเอารถิงอันลูกนกอีลักเอารถิงลูกบุญนําน่ะนี่ลูกนกนํามา มาอันเขี้ยวเอารถไปไว้งวเอาเบานุ่นไปหุนไปเอามีดไปจี้เบานุน่นดึงเอาโทรศัพท์เอาเงินเบานูน่นกินเล้าไล่หรือเป็นวัดนั้นเจ้าบุาตร้องกินไล่เด้อจากหน่อยฮึข้าบปุ้นแบบเบานู่นคันเข้าอันมีคนไปส้อยเบานุน่นซื้อๆคันบ่นมีคนไปส้อยเบานูน่นนี่เขาปลาดสิแด็<อ>สิ<อ>เลยโจนขอบปาทินู่น,นตายเลยบ่เห<อ>็น ล <sh od Space> ูกบอกกินคุณนมถ้าลูกกินได้เอ้อเจ้านี่แรงเจ้าเมื่อติด้วยจังน้อยลูกก็จะได้กลับเออเออนอนฮีบ่ได้เคียนนอนูเดวลูกก็ยังอยู่เฮือนลูกโตก็อยู่นอนเดียวลูกเฮาก็นอนนําเฮาอยู่นํานาอยู่บ้านนี ลูกเจ้านะ่ะไปกินเล้ากินเล้าเราไปอันพอมูโจนมาเราหากันมาเือนเขามา้านเฮ่านี้เราจีมาลักเครื่องโจนจีมาลักเครื่องอยู่นี้เราเอาดีอันเบ้านุ่นหหาลูกว่ามีคนมานี้เราลูกเขามาเราขอยานแเราขอนี่เขาจีเอารถซิ้งเมื่าเขาจีลักรถชิ้งอีนุ่นลูกเจ้านาว่ามันเด้อด เย่าหมันกินแล้วไรเขาลักโทรศัพท์ไปแล้วมันนำไปแล้วนี่เขานำหั่นเขาโัวละซทบจุ่มน,นำมือลูกโตมือหัน่นแทงมือหัน่นบลบอกมันดีดูจนจนจนี่เขาบักที่แห้งแท่อืมนั่นคขลักมันจนเออเขอจนขอลัก,นนลกช้ม,มือช้ม,มือ เขามาตังเน่เชืม,มือชืม,มือชืม,มือเขาไปดึกดึกเขาไปดึกดึกเขาไปดึกดึกเมื่อคืนนี่เขาก็าบริเล็กเขาลูกนัง่งเบิ้งทางเขาเชกไปช <า S 2> ุ่มมาชุ่มมาชุ่มไปจนช่วยนี่แวยนี่นอนติกอันสาวรีวะเมื่อคือนนี้เห็นอันมาหู้นึงมาแล้วมาอันจอบอยู่หันเราเอิอนใส่เบานู่นนู่นนู่นเรา บ่ม <sa iden blessing> ีหับปากเราบ้านนั่นเรานี่ติ๊กเห็นบ่อกมาเห็นน้องหนองคนนอนชิงเขาเห็นเขาเอิอนนั่งอยู่หั้นเขาเอิอนอีนนูนนูนนูนลงมามาเอาข้อสุกมาเอาข้อสุกนูนนูนเขาเอิอนจนดึกอืเขาว่าห้ามาเอาอันเขาซุกสันอเขามาเอาข้อสุกขอตัวจนมาหมดดึก บะมี่เลยมั่งเรื่องทูนเคหักบมดตายขออันมีลูกจนเนี่ยบะชุ่มตั้งคือทออ้นู่นนั่นชูป๊ดลูกคอตายชูแจดเงินมาชมเาเมาูเอาเงินมาเอาเป็นล้านเป็นล้าน,เ,าเ,นเป็นล้านมก็ได้กินผุณอะไจีไปเก็บฮะเจ้าล่ะ ลูกเจ้าไปนําโจนเดลูกเจ้าไปนโจนเจ้ากไปเอานโจนหุ้นเจ้ายากไดนเน่ะคนเท่าอยู่นี่เฮาโบเก็บเงินให้เจ้าแล้วอันจนไปขอบไปอันนาไปบบแม่นคนดีอันโินโจนเขาอยู่ต่างป่าต่างดงอันเขาไม่ไปหาจนลูกเจ้าไปเอาจนมาโบเม่นบ่เม่นคนต่างหักต่างเรื่องเฮาอันเอาโจนมาปุ่นลูกเจ้า ลูกเจ้าไปเอาโจนมาเอาโจนมาแล,ล้วก็ไปนำโจนโจนปุ่นอยู่หุนพอดีอ่ะมีมีนกหญ่เพื่อนว่ากระทะว่าโจนปุ่นลูกใส้เพื่อนคันโจนอมิตรแทงลูกไสยเพื่อนเหรอคะกันพวกเขานี้เก็บเงินเป็นล้านเป็นล้านทั้งพวกเขานีฮไพวกเขานี้ใส่เงินเพื่อนภาษาังเขาใส่อันข้าวหัวลูกเพื่อน บ่แม่นบ่แม่นทางฮักทางเรื่องเฮาเฮ็ดแท้เป็นโจรโจรนั้นม right? ันย่างมาตามทางแล้วบ่านุ่นกับบาคูนั้นไปเลาะกินเหล้าเลาะกินเหล้าอยู่บ้านนาอุ่งฮูนแล้วนี้มาพอโจรนั้เนาะส่วนโจรมาบ้านเฮาดึงเอาโจรมาบ้านเฮาแล้วนีโจรมาซอกซลี่ว่าเอ้ยอีนกฮู้จักมีโจรเงินฮู้โจรซลี่ว่าอันโจรนั้นมาเก้อหุ่นเก้อีขึ้นมาเก้อเบิ่งเฮือนลูกัน มาซอกลักเครื่องลูกไส้เจ้าไปฮู้เอามาลูกไส้กับน้องไส้เจ้าหันไปฮู้เอามาเอามาเหลมนี้มาซอกเกเบิ่งเหลมนี้สิกอยู่สิเอารถจิงไปแล้วบ่มีอันเลขแแกงรถบ่มีเลขแแกงรถเหลมนี้บางนู้นก็โหหานี่โหหาลูกว่ามีคนมานี่ลูกก็เียวมาเบิ่งลมกันไว้อีเอารถิงลูกไปเอาฟืนตวกันไว้ปฟืน คันธาคันธาเอารถชิ้งลูกไปเลยแม่ได้ใส่แห็นลูกก็ได้ใส่อันเงินแห็นลูกใส่แม่ก็ใส่บอกอมากบริหารได้เอารถชิ้งไปลูกเอารถชิ้งนี่ไปไว้เฮือนแล้วคันธาโจนลักไปเขาบูมีรถชิ้งขี้บูมีอันขี้บูมีอัใส่เลยห่า ไปลกบดองไปกินมาลกกินที่อีเม้นี้อีเม่ปนนำปูนนี้กินอิ่มดึกหนึ่งก็ไปนอนไปรับอันลกไปกี่ไก่จนเห็นแล้วเขาก็นำมาอืเขาก็นำมาเขากขมาเชาะบ้านนี้แม่นแล้วเขาโยะเอาไปแล้วเขาไปเฮ็ดกันมาชี้นี้ไปอันแม่แม่านนำปูนนี้เขาบอกอินุนเนี่ยอนนเขาเกิดลำลังโมโหยั่งล่ะอินุน มันมันกินเล้าแล้วมันบูงยั่งมันกินเล้าเมาแล้วก็เข้าตัวแสดงกระป้ายสดนขันเทาบอกินเล้าหฮฮูคันบอกินเล้านะเนะกินเล้าเนี่มันหมองเนี่ยขนเล้าบ่ให้กินติด่องปอกก็จุดปีนหน้าอย่าค่อยกินนี่มือนึงกินมือนึงกินมือหนึ่งกินเป็นชินนั้นอืมคือมีฮรนี่ตัวเป็นห้าหูนึ่งนะ นี่คุณอันเบ้านุ่นว่าหัวอันมานํานี้พวกน้องไปนอุ้มหุ้นมันบอกพวกน้องไปนอุ้มแล้วหุ้นนั้นหมานํามันบอกหัอันอันมาหันมือนั้นอันว่าเียวอีน่นนะเห็นพวกน้องอยู่นอุมหุนลกันมานําพวกน้องแต่นอุมมันอุมหันอันพพอแกบ้านหันบงอื่นเ แล้วก็มาํากันเลยอันก้อนอีมานันค่ะว่าสดเขามาว่าพอปิ้งยางกินกินนี่ก็เม้าก่อนดอนยูนหันก็ได้ไปเหาะไปฮ้อนขอตัวเบ้าเบานุนกับเบ้าคุ้นส่วนเขามานี่เบ้านุนกับเบ้าคุ้นส่วนเขามาฮู้อันอันเชียวอีนุนนะเซียวอีนุนมาเมือนั้นนะเบ้านุนกับเบ้าคุ้นส่วนเขามา เอากินเหล้าอยู่หันบ่มเมนจนบ่มเมนพ่ออันพ่อแกะบ้านนั่นลูกลูกมันเข้าไปเอาอันลูกเคยหันเป็นลูกอันพ่อแม่เท่าแล้วมีฮึอนอันฮึนตลาดก็พ่อแล้วต้่มแล้วต้มอันนี้อันนั้น เขาก็เข้ามาซื้อเขาก็เก็บออกไปหันบ่แม่นตังซื้ออื่นไหลันคือเกาหันว่าแกบ้านหันอันกินเลาลายแล้วก็ไปเาะไปฮ้อนอันนี้อันนั้นจรจรเข้ามาเข้ามาใกล้หุ่น จะด้กันแฮะบบบนี้นะไปคู่ไปกินข้าวมา่วนเขากิน,นขา้นขาวห้วป,ป๊อดทีโทนบ่บ้าง <c oughs> โอ้ ชุดยาอันบักง่าคืออันคืออีจอมตอนอันไอ้นำเข้าไปทำอิดเนาะคือยูคเขาอีจอมอันห่อส่งนี่ดุดกระบวยกระบวยอะลูกส่วนไปกินข้าว้านุ่นขวากินเลยอ่าววากินแล้วมาเอินบบานุ่นก็ขวากินแล้วแล้วเอินก็มาเอินแม่เอิน เอินลุงขึ้นไปกินเอินเมียเลยว่าไปเมียไปกินข้าวเอินไหมเอินไหมอ้ามาอยยืนเอินเมียไปกินข้าวน้ำหัวไปไปแม่ไปเอินนะไป้มาเอินไหมเอ้าว่วเมียกันเอ้าเอินไหมเมียเอ้ยไปกินขข้้าาววเมียเสี่ยงอิ่มแล้วแรงทำก่อนอี่

เอ้ยยักหัวก๊ะไปไปกินข้าวไปไอ้ายบอลนุ่นบอกควันไม่ไม่นกกแยกเลยเห็นจนป๊บไปไปกินน้ำลูกไปกินข้าวไปไปไปกินข้าไปแอนซาติกไปกินน้ำกันไปหัวกันตังมาเอินดีเอินดักไปไปกินน้ำเลี้ยง นเข,ขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างลายการนี่มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่าด้วยแห่งศรัทธ,ธาบุญน,นำพาได้มาห่วมทาง